สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
น้องครับ นี่ครับ <laughs> โอเค มาแล้วอ่ะ พี่ฟูดแพนด้านะครับเขาก็แบบ Happy birthday to you เห็นแต่ใน TikTok ก็ไม่คิดว่า จะมีลูกค้าจะเซอร์ไพรส์แฟน นะครับ วันนี้ลูกค้าสั่งเค้กแล้ว ให้มาเซอร์ไพรส์ให้ด้วย
เขากำลังลงมาแล้วค่ะคนตัวใหญ่ๆอ้วนๆนะคะ
อ่ะ โอเคครับ อ่ะ โอเค โอเคเริ่ม โอเคครับอย่าเพิ่งวางนะ ได้แล้วครับ
อ่า
ยังไง
ตอนแรกหนูตั้งใจว่าเดี๋ยวเราจะโทรหาพี่เขาแล้วเปิดกล้องอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเปิดมาแล้วมาแล้วมา เอามา ให้ผมร้องเพลงด้วยให้ไหมเนี่ย
น้องได้
อ่ะได้ครับ ไม่ต้องรอเพลงนะครับ น้องครับ นี่ครับ <laughs> โอเค มาแล้วอ่ะ พี่ฟูดแพนด้านะครับเขาก็แบบ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ครับครับผมเรียบร้อยนะเป่าเลยครับ โอ้เรียบร้อยแล้ว ครับครับผมครับครับครับเป็นเรื่องดีครับ